สวัสดีครับ ผมน้องต้นกล้านะครับ
วันนี้เราจะไปไหน
วันนี้เราจะไปหา เพื่อนน้องจูเนียร์นะครับ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะก็จะขึ้นไปหาน้องจูเนียร์นะก็เพราะว่าน้องจูเนียร์เนี่ยเดินทางขึ้นไปหาพ่อนะแล้วก็เจนชัยเนี่ยฝากผมดูนะเพราะว่าเจนชัยเนี่ยไม่ว่างนะผมก็เลยอาสาขึ้นมาดูแทนเจนชัย ก็ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยได้กินข้าวหรือยังนะก็จะพาน้องเนี่ย ลงไปกินข้าวนะทุกคนเพราะว่าน้องเนี่ยขึ้นมาประมาณ หนึ่งวันละโอเคเดี๋ยวจะพาน้องต้นกล้าเนี่ยไปหาจูเนียร์นะ เหมือนว่าจูเนียร์เนี่ยจะขึ้นมาหาพ่อนะเพราะว่าคิดถึงพ่อ โอเค ไปต้นกล้าพร้อมยัง
แล้วครับ
โอเคไป
ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เราด้วยนะครับ
Let's go
Let's go
โอเคนะก็ จะขึ้นไปหา น้องจูเนียร์นี่แหละเฮ้ย เหมือนว่า จะมี รอยไก่ป่านะ ไม่รู้ว่าโดนอะไรกิน ดูดิ ขนเนี่ยเต็มไปหมดเลย ตัวกะรู้ว่าโดนอะไรกิน ฮะ โดนอะไรกินนะเนี่ย ดูดิ เหมือนว่าจะโดนฉีกเนื้อด้วย รองเท้าอ่ะต้นกล้าขาดเหรอ นี่นะ เหมือนว่าจะโดนฉีกเนื้อเป็นชิ้นๆเลย คืออะไรกันแน่ ไปต้นกล้าไปแล้วไปหาจูเนียร์ก่อนไม่รู้ว่าป่าเนี่ยเป็นยังไงมั่ง ก็ผมเนี่ยอาสาจะขึ้นไปดูนะ พอน้องเนี่ยผมก็มาดูแล เคยดูเคยมาดูแลอยู่นะ เจนชัยก็วานผมนิดหน่อยผมก็เลยต้องมา ไป เจอใครบ้างต้นกล้า ฮะ
ไม่เจอครับ
ไม่เจอเหรอ เหมือนจะไม่เจอใครเลยนะ อันนั้นคืออะไรอะกระเป๋าเหรอ ไปดูที่ต้องการใช้กระเป๋าปะ หรือเสื้อผ้า อ๋อไม่ใช่นะเป็นเสื้อผ้า เอาจูเนียร์ไม่อยู่นะ หรือว่ายังไม่กลับมา ก็เป็นห่วงน้องเหมือนกันนะ นี่ ก็ตอนนี้ก็ เราเนี่ยได้มาช่วยกันสร้างให้น้องนะ เดี๋ยวจะพาน้องเนี่ยลงไป กินข้าวนะทุกคนถ้าเจอเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะกลับมาหรือเปล่า เพราะว่าน้องบอกเจนชัยว่าน้องเนี่ยจะกลับมาวันนี้แต่เจนชัยเนี่ยไม่ว่างก็เลยผมเนี่ยขึ้นมารับแทน เดี๋ยวลอง รอน้องเขาสักพักหนึ่ง เดี๋ยวก็นั่งหลบใต้นี่แหละล้มดิ เจอใครไหมตั้งอะ เหมือนจะไม่เจอใครเลย ก็ ช่วงแรกๆเนี่ย มาเจอน้องก็ตรงนี้เลยนะ ถ้าใครจำได้ นี่นะ น้องเนี่ยหลบอยู่ตรงนี้ ดูนะลมมาก นี่ไง น้องเขาหลบอยู่ตรงนี้เลย เหมือนน้องเนี่ยจะคิดถึงครอบครัวนะก็เลยขอเจนชัยเนี่ยไปหา พวกครอบครัวเขานะ ก็นัดกับเจนชัยว่าจะกลับลงมาวันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ต้นกล้า
คะ
เจอน้องจูเนียร์นี้ครั้งแรกเป็นยังไงมั่ง ดีใจไหม ได้มีเพื่อนเล่นเนาะ เดี๋ยวลอง รอน้องจูเนียร์สักพักหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะกลับมาหรือเปล่า เข้าไปหลบไปท่านกะเข้าไปหลบข้างในระวังตะบูนะ ตะบูแหลมด้วยนั่นน่ะ ปากหัวเนี่ยหัวแตกเลยอะ ก็ เห็นน้องยังไม่กลับมาไปแล้วก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะ ก็ครั้งแรกเนี่ยที่ผมมาเจอน้องเนี่ยผมตกใจเลยนะน้องเขาแบบอยู่คนเดียวในป่าเลย แล้วก็น้องคนนี้เคยติดกับดักอยู่รอบหนึ่ง โหถ้าผมมาไม่ทันเนี่ย ไม่รู้ว่าน้องเนี่ยจะมีชีวิตอยู่ถึงตอนนี้หรือเปล่านะ น่าสงสารมาก เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ เอ้า จูเนียร์ จูเนียร์มาแล้ว โหรอตั้งนานนะ กว่าจะกลับมา เนลีก็ได้ค่ะ ดู เขาแหละ น้องมิวเอย่าโอ้โหกอดกันใหญ่เลย เอามิวเอย่า ยังเหรอไปเดี๋ยวไปกินข้าวกัน โอ้ นี่นะน้องกลับมาแล้ว ไหนสวัสดีกล้องกันเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าต้นกล้าสวัสดี
สวัสดีครับ
นี่เจนชัยก็สอนนะ ไปเดี๋ยวลงไปกินข้าวกัน โอ้ไม่ใส่รองเท้ากันทั้งคู่เลย ขึ้นไปหาใครจูเนียร์เลี้ยงเครื่องก็แหละ ฮะ ดู น่าจะขึ้นไปหาพ่อนะ พ่อครอบครัวนะ เพิ่งเดินทางลงมาถึงเมื่อกี้เลย ดีนะที่น้องเนี่ยกลับมาอย่างปลอดภัยนะผมเนี่ยนั่งรอนานเหมือนกันก็เป็นห่วงน้องกลัวน้องเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเดินทางขึ้นไปคนเดียว แต่น้องเนี่ยเหมือนจะชินอยู่ในป่าแล้วนะ ไป เหมือนว่า น้องเนี่ยจะเอาสเปรย์เนี่ยขึ้นมาฉีดนะใช่ไหมเนเมออยู่ ฮะ อ๋อน้องเนี่ยเอาสเปรย์ขึ้นมาฉีดเหมือนว่ากลัวจำทางไม่ได้หรือเปล่าทางกลับเนี่ย ก็เลยสเปรย์มาฉีดนะ เจนใช้หน้าผามา โอเคเดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างนู่นเลยนะทุกคนเดี๋ยวจะพาน้องเนี่ยไปกินข้าวกัน ไป ไปตะกะ โอเคนะทุกคนเราเนี่ยได้เดินทางกลับมาถึงบ้าน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ ก็น้องเนี่ยหิวข้าวมากเลยนะ ก็จะพาน้องเนี่ยกินข้าวกัน นี่ แต่ต้มมาให้น้องกินแล้วก็มีผัดแตงกวานะโอเค อ่ะเอาพาเอา น่าจะหิวกันนะ เจนชัยก็ยังไม่ว่างมารับน้องเลยนะ เดี๋ยวน้องเนี่ยน่าจะนอนกับผมประมาณ สองสามวันนะ แล้วก็เจนชัยน่าจะกลับมารับ อังกีกีวะอังกีกีนี่อยู่นั่นแหละ อังกีกี กินเยอะๆกินเยอะๆ อังกีวะเช่นอังกี เออเอาเอา โอเค หิวป่ะ อุ้ยอ่ะ ผมว่าน้องเนี่ยอยู่ในป่าเยอะนะทุกคนแล้วเหมือนว่าเขากินเนี่ยเขาต้องก้มลงไปเลยนะ เหมือนเขาแบบต้องก้มไปใกล้ๆนะ โหมีการป้อนกันด้วย อุ้ยอ่ะ อุ้ยอ่ะ อร่อยนะ เอาเอาเออ กินเยอะๆกินเยอะๆ เหมือนน้องเนี่ยจะเป็นหวัดกันนะเพราะว่า ช่วง สี่ห้าวันเนี่ยฝนเนี่ยได้ตกหนักมาก ฝนเนี่ยได้ตกหนักมากเลยนะ แล้วก็เหมือนว่าน้องเนี่ยจะไปตากฝนกัน ซึ่งผมวันหนึ่งเนี่ยตากฝนนะโอ้โห เป็นหวัดนะทุกคนแล้วก็รู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยสบาย อุ้ยอ่ะ อืม ดูดูโอ้โหป้อนกันป้อนกัน โตมาเนี่ยนะเป็นเพื่อนรักกันเลยนะสองคนนี้ เดี๋ยว เอาเอา โอ้ตักแต่ผักให้นะ มึงเบะลองเบะเอเมีย ทำละเอียดดิ ทำละเอียดดิต้องกะข้าวอ่ะทำละเอียดแบบที่พี่สอนอ่ะ เออทำละเอียด จะได้กินง่าย เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนว่าน้องเนี่ยจะถนัดกินแบบนี้นะ นะตอนที่ช่วงอยู่ในป่าเนี่ยน้องน่าจะเคยกินแต่แบบนี้ไม่ก็เคยกินแต่กับมือเหมือนน้องเนี่ยจะใช้ช้อนไม่ค่อยเป็นนะ เผ็ดเหรอ ไปต้องกล้าไปเอาน้ำให้เพื่อนนี่เร็ว นี่ก็ น้องจูเนียร์นะมาอยู่บ้านผมนะก็ต้องบริการอย่างดีหน่อย เราก็ไม่อยากให้น้องเนี่ยอดนะ เอาเอาเอา นี่อ่ะต้นกล้าเอาน้ำให้เพื่อนเร็ว อ่ากินอุ้ยอ่ะอร่อยไหม อร่อยนะ นี่สุดยอดเลย สุดยอดไปเลย
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยครับ ไหนไหนไหนดูโหเส้นมาม่านะ นี่ ตักไม่ขึ้น ซอสซอสอือหือไหนไหน นี่ ก็ถ้ามีเด็กหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะดีนะ มีพวกคิง มีพวกไอ้นี้นะน้องภูผาแล้วก็ พวกน้อง ต้นไผ่แล้วก็วุ้นเนี่ยน่าจะดีนะแบบเอาเด็กเนี่ยมารวมกันเยอะ
อืม งำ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 อร่อย
ๆโอเคอร่อยนะ
อร่อยมากมากเลย
กินกินกิน แล้วก็เดี๋ยวมีขนมให้กินต่อนะ โอ้โหต้องการตักคำใหญ่เลย
ยังไม่ขึ้น
<laughs> ตักไม่ขึ้นนะ อ่ะตัวกะโชว์หน่อยคำหนึ่ง คำใหญ่ๆคำโตๆ นี่ นี่ เต็มปากเต็มคำนะ อร่อยไหม อร่อย
อร่อย
หวานเจี๊ยบเหรอดิ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบดิ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบพูดไม่ค่อยชัดนะน้องจูเนียร์นะ ก็เดี๋ยวฝึกน้องพูดเรื่อยๆ <laughs> เหมือนจะอิ่มละเหมือนเพื่อนจะอิ่มละอ่ะกินน้ำแล้วติดคอเปล่า อืม โอเคทุกคนเดี๋ยวก็ให้น้องเนี่ยกินพวกข้าวไปก่อนนะ แล้วก็น่าจะให้อยู่บ้านผมไปก่อนน้องจูเนียร์ โอเค ให้น้องเนี่ยกินข้าวไปกัน โอเคก็กินข้าวเสร็จแล้วนะอิ่มไหม
อิ่มแล้วครับ
อร่อยป่ะ
อร่อย
นี่อร่อยนะอิ่มมาก โอเคเดี๋ยวขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันทุกคน ก็ ฝาก
กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้เราด้วยนะครับ
นะขอบคุณครับเร็ว
กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับเร็ว
ขอบคุณครับ
คุณครูป่ะโอเคทุกคน ก็เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับขอบคุณมากครับ
ครับ